การเดินทางของพระธรรมผ่านกาลเวลาแห่งการสังคายนา สวัสดีครับท่านผู้ฟัง เคยสงสัยไหมครับว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า 2,500 ปีก่อน เดินทางผ่านกาลเวลามาถึงเราในวันนี้ได้อย่างไร ทำไมเราจึงมั่นใจได้ว่า สิ่งที่เราได้ศึกษาคือพระธรรมวินัยที่ใกล้เคียงกับพุทธวจนะดั้งเดิมมากที่สุด ลองจินตนาการดูนะครับ หากมีสมบัติล้ำค่าชิ้นหนึ่ง เป็นข้อความที่สามารถนำทางชีวิตไปสู่ความสงบสุขได้ เราจะรักษาสมบัตินั้นไว้อย่างไรให้คงอยู่ตลอดไป เรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ คือคำตอบของคำถามนั้นครับ นี่คือเรื่องราวของการสังคายนาพระไตรปิฎกซึ่งไม่ใช่แค่การประชุมทางศาสนา แต่คือภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการปกป้องและรักษามรดกทางปัญญาที่ล้ำค่าที่สุดของชาวพุทธไว้ให้คงอยู่คู่โลกใบนี้ สังคายนา แปลง่ายๆก็คือ การรวบรวม เรียบเรียง ปรับปรุง และตรวจสอบคำสอนให้ถูกต้องตรงกัน เป็นเหมือนการจูนเสียงเครื่องดนตรีให้พร้อมเพรียงกัน เพื่อให้บทเพลงแห่งพระธรรมยังคงไพเราะและบริสุทธิ์ไม่ผิดเพี้ยนไป เราจะออกเดินทางย้อนเวลาไปติดตามภารกิจนี้ด้วยกัน 9 ครั้ง ผ่าน 3 ดินแดนสำคัญครับ ช่วงที่ 1 ณ ดินแดนต้นกำเนิด อินเดีย การเดินทางของเราเริ่มต้นที่ประเทศอินเดีย ครั้งที่ 1 การสังคายนาครั้งแรก ภารกิจเร่งด่วนหลังองค์พระพุทธเจ้าปรินิพพาน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นอย่างน่าใจหาย เพียง 3 เดือนหลังพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพาน ท่ามกลางความโศกเศร้าของเหล่าสงฆ์สาวก กลับมีภิกษุชรานามว่าสุภัททะ กล่าววาจาอันน่าตกใจว่า ดีแล้วที่พระองค์ปรินิพพานไปเสีย พวกเราจะได้ไม่ต้องถูกบังคับว่าสิ่งใดควรทำไม่ควรทำอีกต่อไป คำพูดนี้เปรียบเสมือนสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นในใจของพระมหากัสสปะเถระ ท่านตระหนักในทันทีว่าหากปล่อยให้ความเข้าใจผิดเช่นนี้แพร่หลายไป พระธรรมวินัยที่พระพุทธองค์ทรงมอบไว้ตลอด 45 พรรษา อาจถูกบิดเบือนและเลือนหายไปในที่สุด ณ ถ้ำสัตตบรรณคูหา ด้วยการอุปถัมภ์ของพระเจ้าอาชาติศัตรู พระอรหันต์500 รูปจึงมารวมตัวกัน โดยมีพระมหากัสสปะเป็นประธาน พระอุบาลีผู้เป็นเลิศด้านพระวินัย เป็นผู้วิสัชนาเรื่องข้อปฏิบัติ และพระอานนท์พุทธอุปถากผู้ทรงจำพระธรรมได้ทั้งหมด เป็นผู้ตอบคำถามด้านพระสูตร ตลอด 7 เดือนเต็ม พวกท่านได้ร่วมกันรวบรวมและจัดหมวดหมู่คำสอนเป็นครั้งแรก นี่คือการวางศิลาฤกษ์ก้อนแรกที่ทำให้พระพุทธศาสนามีรากฐานอันมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ครั้งที่ 2 และ 3 การชำระสสารและก้าวสู่สากล 100 ปีต่อมา เมื่อเวลาผ่านไป ก็เริ่มมีการตีความพระวินัยที่ย่อหย่อนขึ้นในหมู่ภิกษุชาววัชชี เช่น การรับเงินทองได้ การสังคายนาครั้งที่สองจึงเกิดขึ้นเพื่อชำระข้อปฏิบัติเหล่านี้ให้กลับมาบริสุทธิ์ดังเดิมครับ และในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ พระพุทธศาสนารุ่งเรืองถึงขีดสุด แต่ก็มีภัยใหม่เกิดขึ้น นั่นคือมีนักบวชนอกศาสนาปลอมเข้ามาบวชเพื่อหวังลาภยศทำให้พระศาสนาหมู่ การสังคายนาครั้งที่3จึงเกิดขึ้นเพื่อชำระสสารอัลชีเหล่านี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในครั้งนี้คือ การส่งสมณทูต9สายออกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนายังดินแดนต่างๆ และหนึ่งในนั้นก็คือ ดินแดนสุวรรณภูมิประเทศไทยบ้านของเรานั่นเองครับ ช่วงที่2 ณ เกาะลังกา ประเทศศรีลังกา การบันทึกเพื่อความยั่งยืน กระแสธารแห่งพระธรรมได้ไหลจากอินเดียมาสู่เกาะลังกา ที่ซึ่งภารกิจการปกป้องคำสอนได้เข้าสู่ยุคใหม่ ครั้งที่ 4 จุดเปลี่ยนสำคัญจากความทรงจำสู่ลายลักษณ์อักษร จนถึงตอนนั้นพระไตรปิฎกทั้งหมดถูกเก็บรักษาไว้ในความทรงจำของพระสงฆ์ที่เราเรียกว่ามุขปาฐะ แต่แล้วลังกาก็เกิดภาวะสงครามและข้าวยากหมากแพง พระสงฆ์ล้มตายจำนวนมาก ความรู้ที่อยู่ในความทรงจำก็เสี่ยงที่จะสูญหายไปตลอดกาล เหล่าพระเถระจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน นั่นคือการจารึกพระไตรปิฎกลงบนใบลาน เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ นี่คือการ backup ข้อมูลครั้งสำคัญที่สุด ที่ทำให้พระพุทธวจนะมีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรที่จับต้องได้ และเป็นต้นแบบให้เราได้ศึกษามาจนถึงปัจจุบันครับ ส่วนการสังคายนาครั้งที่ 5 และ 6 ในลังกา ก็เป็นการปรับปรุงชำระคัมภีร์ และแปลอรรถกถาคัมภีร์อธิบายพระไตรปิฎกให้มีความสมบูรณ์และเป็นเอกภาพมากยิ่งขึ้นครับ ช่วงที่ 3 ณ แผ่นดินไทย มรดกธรรมสู่ปวงชน และแล้วการเดินทางของพระธรรมก็มาถึงแผ่นดินของเรา ที่ซึ่งบรรพบุรุษของเราได้ร่วมกันสืบสานภารกิจอันยิ่งใหญ่นี้ ครั้งที่ 7 และ 8 การชำระในล้านนาและการฟื้นฟูหลังวิกฤต การสังคายนาครั้งแรกบนแผ่นดินไทยเกิดขึ้นที่เชียงใหม่ในสมัยพระเจ้าติโลกราชแห่งอาณาจักรล้านนา เพื่อตรวจสอบพระไตรปิฎกฉบับต่างๆที่คัดลอกกันมาให้มีความถูกต้องแม่นยำ แต่ครั้งที่สำคัญอย่างยิ่งยวดคือครั้งที่ 8 ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่2 บ้านเมืองบอบช้ำ คัมภีร์พระไตรปิฎกถูกเผาทำลายและกระจัดกระจายไป พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ทรงมีพระราชปณิธานอันแรงกล้าที่จะฟื้นฟูพระพุทธศาสนา พระองค์จึงโปรดเกล้าให้มีการรวบรวมคัมภีร์จากทั่วราชอาณาจักร มาชำระตรวจสอบและสร้างขึ้นมา เป็นพระไตรปิฎกฉบับหลวง ซึ่งถือเป็นต้นแบบของพระไตรปิฎกฉบับภาษาไทยในปัจจุบัน เป็นการกอบกู้มรดกทางธรรมของชาติครั้งสำคัญที่สุดครับ ครั้งที่ 9 ก้าวสู่ยุคดิจิทัล การเดินทางมาถึงครั้งล่าสุดในยุคของเราครับ ในปีพ.ศ. 2530 เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเจริญพระชนมาพรรษาครบ 60 พรรษา ได้มีการสังคายนาเพื่อตรวจสอบพระไตรปิฎกฉบับหลวงอีกครั้ง และที่พิเศษคือ การนำเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์มาใช้ในการจัดเก็บข้อมูลทำให้พระไตรปิฎกถูกเผยแผ่ไปในรูปแบบดิจิทัล ทั้ง CD-ROM และบนโลกออนไลน์ ให้พวกเราทุกคนสามารถเข้าถึงหัวใจของพระพุทธศาสนาได้อย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วครับ บทสรุป ท่านผู้ฟังครับ จากถ้ำในอินเดียสู่ใบลานที่ศรีลังกา จากความทรงจำของพระอรหันต์สู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ในบ้านของเรา การเดินทางของพระไตรปิฎกตลอด 9 ครั้ง คือเครื่องยืนยันถึงความเพียรพยายาม ความเสียสละ และปัญญาของบรรพชน ที่ได้ร่วมกันปกป้องสมบัติล้ำค่านี้ไว้ให้เรา พระไตรปิฎกจึงไม่ใช่เพียงหนังสือเก่าๆ แต่คือมรดกแห่งชีวิต คือแผนที่นำทางที่ถูกส่งต่อมาจากรุ่นสู่รุ่นด้วยความรักและความเคารพอย่างสูงสุด และวันนี้มรดกนั้นก็อยู่ในมือของพวกเราทุกคนแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทางย้อนเวลาด้วยกัน สวัสดีครับ